SUV ที่หลายคนตามหาและชื่นชอบ แต่ถ้าตอนนั้นคุณไปซื้อป้ายแดงก็ได้จ่ายอยู่ที่1,200,000 บาท วันนี้มามือ 2 ได้ขับ HR-V 1.8 นะคะ RS Minor Change คันนี้ปี 2018 ได้ราคาสุดพิเศษ 567,000 บาท และที่สำคัญวันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ และนะคะยิ่งบอกว่าอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆวันนี้โบจัดมาให้แล้วนะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ท้ายคลิป รับประกันว่าไม่มีที่ไหนให้ได้แน่นอน วันนี้พาไปดูตัวรถก่อนนะคะสำหรับ HONDA HR-V ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 1.8 RS นะคะตัว Minor Change คันนี้ใครได้ไปได้ยางปี 2022 เพราะเป็นตัว RS และ Minor Change มาพร้อมกับ Honda Lane Watch เรียบร้อยแล้วนะคะ หมายความว่าเวลาคุณตบไฟเลี้ยวด้านซ้าย รถจะแสดงทัศนวิสัยฝั่งซ้ายทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูบริเวณภายในกันบ้างเลยนะคะ คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังดำแบบนี้ที่สำคัญนะทุกคนเชื่อไหมว่าตัว RS ในปี 2018 ให้อารมณ์ความรู้สึกนะคะที่ดูหรูหรามากกว่าปีปัจจุบันด้วยซ้ำเพราะว่าหลังคาด้านบนเป็น panoramic sunroof เรียบร้อยแล้วนะคะเพียงแค่คุณกดเนี่ยเห็นปะเห็นไหมเป็น panoramic sunroof คือซันรูฟเต็มบานเลยปี 22 ที่เต็นท์ตอนนี้ยังไม่มี panoramic เลยนะ เป็นแค่ panoramic หลังคาแก้วแต่ยังไม่ใช่ซันรูฟนะคะคันนี้มาพร้อมกับ Honda Lane Watch Air Duo นะคะ Air เป็น Air Auto นะคะทุกคนยังไม่ Duo นะ แต่เป็น Air Auto เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับระบบ Push Start บริเวณการปัดน้ำฝนทุกคนจะเห็นเลยนะว่าบัตรถ่ายน้ำมันเครื่องเพียบเลย เพราะฉะนั้นรถคันนี้เข้าสู่หรือว่าเช็คระยะตลอดนั่นเองค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวเลย คราวนี้มาดูที่เบาะหลังกันบ้าง ข้อดีของความเป็น HR-V นะคะที่ให้ชั้นเหนือกว่า Civic ก็คือในเรื่องของความอเนกประสงค์ของเขาเบาะหลังสามารถพับเรียบได้ 60-40 อันนี้แหละคือความเป็น SUV ของเขานะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้อารมณ์ Honda สาวก Honda อยากได้ RS แต่อยากได้ความเป็น SUV แล้วก็เอาไว้ขนของได้ต้องคันนี้เลยนะ และสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ เปิดมาปุ๊บแบบนี้นะ ทุกคนก็จะเห็นด้านหลังแบบนี้พับเรียบ60 40 นี้เลย ใครได้ไปจะไปซื้อหนังตัดทับไว้ก็ได้ ใครจะไปซื้อถาดรองท้ายใส่ไปก็ได้อันนี้แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้นค่ะ เอาละค่ะใครอยากได้ HRVE ไม่ใช่ EHEV ทุกคน HRV นะคะตัวนี้เป็นตัว RS นะคะทุกคนปี 2018 คันนี้แอบบอกก่อนนะ เห็นไหมว่ารถเข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์อาจจะดูเยอะนิดนึงประมาณ 170,000 70,000 โลนะ แต่ว่าของโบเนี่ย ใครที่มาจากคลิปนี้ให้ไปเลยนะ ประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกที่ศูนย์บริการ Honda 2 ปีหรือว่า 20,000 โลค่ะ และที่สำคัญใครตามหาดอกเบี้ยพิเศษวันนี้จัดมาให้แล้วนะคะทุกคนค่ะ ปกติดอกเบี้ย 7 ปีอยู่ที่ 4.99 ถึง 5.19 แล้วแต่เครดิตลูกค้า แต่วันนี้โบขอพนักงานบริษัทนะคะรัฐวิสาหกิจข้าราชการค่ะทุกคน หรือว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าของกิจการตรวจสอบหน้างานได้เครดิตดีเกิน 1 ปีอายุ 25 ปีขึ้นไป เอาไปเลยดอกเบี้ยสูงพิเศษ 7 ปี 2.99 ค่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้ออกรถ0 บาทผ่อน 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาได้ขับ RS และไมล์เยอะก็ไม่ต้องกังวลมีประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้แล้วค่ะ ดูแลเครื่องยนต์ดูแลเกียร์ CVT ของ Honda ดูแลสายพาน timing ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกังวลแน่นอน ใครสนใจคันนี้และอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษทักมาเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ